สวัสดีครับพี่น้องปองปายที่เคารพรักครับพ่อใหญ่ณรงค์เว้าบ่จง มาเจียไก่ไหเงียหมาคือเก่าล่ะ มื้อนี้เริ่มต้นพุทธศักราชใหม่แล้วเด้โอ้บ่แม่นพุทธศักราชใหม่เริ่มต้นวันใหม่ครับเดือนใหม่วันที่หนึ่ง กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ มื้อนี้ พิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ สิมาจังหวัดขอนแก่น อ่าเริ่มต้นตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาฮอด สิบเก้านาฬิกา จากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยศาลหลักเมืองขอนแก่นพู้นละ แห่อ้อมเมืองไปทางบึงแก่นนคร ไปตั้งเวทีปราศรัยขอบคุณพี่น้องประชาชนอยู่ ที่ อ่าริมบึงแก่นนคร สนามสองร้อยปี อ่านะครับ ก็เชิญชวนพี่น้อง เอฟ ซี หรือผู้ที่ อยากให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ไปชื่นชมนำกันสิไปชื่นชมหรือสิไปตำหนิก็แล้วแต่ละ เพราะว่าถ้าได้เป็นสสแล้วถือว่าได้เป็นสสเบิด ทุกคนครับทั้งผู้เลือกผู้บ่เลือก บ่แม่นเป็นตั้งแต่ผู้เลือกเจ้าของเด้ ต้องเป็นทั้งผู้บ่เลือก อ่า ที่เขาเอิ้นว่า เป็นสสของปวงชนชาวไทยครับ มื้อนี้ก็ ไคแน่อยู่ฝนตกตัว เมื่อวานไปชุมแพพี่น้องเอ้ยฝนแต่มันตกแห้งให้ ตั้งแต่เวลา ตอนแรกสิบเจ็ดนาฬิกา นะครับฮอดสิบ ฮอดสิบแปดบ่ฮอดสิบแปด ห้าโมงแลงหกโมงแลงบ่ยถื่นลงมารถแล่นถนนบ่ได้เลย ขนาดใบพัดน้ำฝนนี่ก็ยังสิหลุดออกเนาะเพราะว่าเทิงลมเทิงฝนมันแห้งอีหลีครับพี่น้อง อ้าวก็ยังดีใจอยู่ดอกแต่ว่าตกปานใดมันก็ยังบ่ทันท่วมดอกน้ำก็ได้เพราะว่าพื้นดินมันแห้งอยู่ ตกลงมาส่ำนี้พอหญ้างามนั่นล่ะแต่ว่าถ้าทื่นลงมาอีกแหน่จักหน่อยนี่ครับตกสิโดนๆแน่นี่ เออน้ำก็สิเจิงนองแหน่จักหน่อย เนาะข้าวก็สิงาม ผู้ที่หว่านใหม่ๆก็ ก็ดีเด้เออเพราะว่าน้ำมันบ่ท่วม อืมพวกที่กล้าขึ้นมาทอคาข้อมือนี่ก็เริ่มซัดขึ้นมาแล้วครับ คันฝนฟ้าดีพี่น้องได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ข้าวปลาก็บ่ได้ซื้อเนาะ เพียงแต่มันบ่มีราคาเท่านั้นล่ะอืม ก็เอาว่ากันไปวิถีชีวิตของชาวนา มาเว้าเรื่องการเมืองเว้าเรื่องสสเนาะ หลายคนก็ถามก็คิดยากโอ้ย้านพิธาบ่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีให้ว่าซั่น ผมก็ย้านคือกันเพราะว่าอุปสรรคปัญหามันหลายเสียเหลือเกิน เออ บ่อึดแต่แนวสิสกัดแนวขวางกั้นครับ เขาก็กั้นสุดที่สุดความสามารถนั่นละ ทั้งเจ้าของก็ยังสิมากั้นกันอีกอยู่ เออ เป็นบัดดี้กันมาตั้งแต่เป็นฝ่ายค้านพุ่นพอสิได้เป็นรัฐบาลก็ยังสิมาญาติกันอีกอยู่ เออ เอาปล่อยให้มันเป็นไปละแต่ว่าจังใดพี่น้องประชาชนก็ต้องอย่าถิ่มอย่าปากัน ครับก้าวไกลเขาได้เป็นสสโดยบ่มีอามิสสินจ้าง จากใจพี่น้องประชาชนกาให้อีหลี มื้อนี้ผมสิมาเว้าในเรื่องของสสเด้สสตั้งแต่สมัยเก่าที่ผมเว้าว่าเลือกสสตั้งแต่หนุ่มมาจนเฒ่าเนี่ย พอมาเห็นก้าวไกลแล้วมันบ่คือหมู่มันก็เลยเป็นเรื่องแปลกว่าซั่นเถาะ ผมนี่เคยเข้าไปหาสสเด้ เข้าไปพูดไปคุย เอ่อสมัยเหตุการณ์กิจการเกี่ยวกับชุมชนอีหยังต่างๆเนี่ย เคยยื่นหนังสือขอโครงการนั่นโครงการนี่ซอยนี่ให้แน่ ผู้ว่าเขาขัดขวางเขาบ่เห็นด้วยจังซั่นจังซี่เฮ็ดจังใดเฮาจังสิซอย เคยไปหาแล้วมันด่ากลับแหม มันบอกว่าหาผมไปบังคับสสให้ ไปคุมผู้ว่าให้ว่าซั่นว่า เบิ่งดูแทนที่มันสิเว้าสิรับเรื่องไว้ แต่สสบักอันนั้นเว้าใหญ่ครับ ของพรรคเพื่อไทยนี่ล่ะ เดี๋ยวนี้อยู่ในคุก อันนี้สสที่มัน ที่เรียกว่ามันบ่จริงใจต่อพี่น้องประชาชน เพราะมันได้มาโดยอามิสสินจ้างเด้ มันได้ได้มาโดยบ่บริสุทธิ์ใจมันเลยว่าประชาชนที่เขาไปหามันน่ะซื้อเอาทั้งสิ้น อันนี้ก็จบไปรายหนึ่ง รายที่สอง ก็ของสสพรรคเพื่อไทยนี่ล่ะ ผมก็เฮ็ดเอกสารหลักฐานไปก็ไปยื่นอยู่ที่สำนักงาน เกี่ยวกับโครงการซอยเหลือพี่น้อง กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มโอท็อปนี่ล่ะ นำเสนอปัญหาไป เพราะว่าอยากให้เพิ่นเอาได้รับรู้เข้าไปใน กระทรวงเข้าไปในสภา บ่อยู่จักเทื่อครับสำนักงาน เพราะตั้งแต่เลขา เห็นเห็นเฮามากะ ทำท่าติดธุระโน่นติดธุระนี่ เดี๋ยวนี้คนนี้ก็อยู่ในคุกคือกันครับ เพราะว่าบ่มีความจริงใจต่อประชาชาประชาชน และอีกอันหนึ่งครับ <coughs> ผมไปหาอยู่ที่สำนักงาน ของเพื่อไทยทั้งเบิดเด้ผมบอกมา แล้วก็มีหัวหน้าส่วนราชการนั่งอยู่หั่นละ แต่ซุมราชการไม่เห็นหน้าเฮามันก็มาดหลายอยู่แล้วล่ะ ยิ่งมันเป็นหัวหน้าส่วนราชการสมัยแต่ก่อนโอ้ยมันหังมาดหลายเห็นประชาชนเนี่ยเป็นมดเป็นแมงไปเลย คุณก็ไปโน่นไปนี่สิว่าท่านมันว่า ทางผู้แทนก็เลยเหลียวเบิ่งหน้ามันก็จังอ่อนเสียงลง แต่ผู้แทนทรงเว้าดีอยู่ เออเออมันเป็นจังซั่นจังซี่รับฟังอยู่รับฟังปัญหาเฮาโอเคก็เลยยื่นไป หลังจากนั้นก็บ่มีหมาหยังดอก มิดจัดอีก โดนอีกต่อมาครับ อันนี้ก็ออกจากไทยรักไทยก็มาอยู่พรรคอื่นละ ผมไปรับอยู่สนามบินไปตั้งแต่เช้า พอฮู้ข่าวว่าเขาสิลงจากสนามบินเขาเป็นรัฐมนตรีเด้ อยู่กระทรวงกระทรวงอุตสาหกรรม ก็เลยไปยื่นหนังสือให้ ก็หายต้อมคือกันครับ อืม ย่างลงมาจากสนามบินโอ้ยพวกข้าราชการไปต้อนรับหัวหน้าหน่วยงานนั่นหัวหน้าหน่วยงานนี่รองผู้นั้นรองผู้นี้ เออไปต้อนรับย่างนำก้นกันลืมๆผมก็ไปดักทางหน้าเขาไปยื่นไปเลย ต้องฟ้าวเข้าไปเด้ อันนี้ก็หายสาบสูญบ่ได้เป็นสสเท่าซุมื้อนี้ เออ และอีกอันนึง พู้นเป็นฮอดประธานสภาผู้แทนราษฎร มีพี่น้องผมก็เข้าไปหา ไปยื่นหนังสือถ่ายรูปคู่กันไว้ เอ่อยื่นหนังสือ ก็เอากับโครงการเก่าเนี่ยแหละเพราะว่าอยากให้ ไอ้หน่วยงานรัฐเอ่อเพราะว่าอยากให้รัฐบาลได้รับรู้ปัญหาของพี่น้องว่ามันเป็นจั่งใดบ่อยากให้ฟังแต่รายงานจากหน่วยงานราชการเพียงอย่างเดียว พอยื่นหนังสือเข้าไป เออก็มีหนังสือตอบรับมาอยู่ดอก เออ แต่ว่าเฮ็ดให้ผมไปดำเนินการเอง อ้าวก็ซั่นผมสิมายื่นหนังสือ ร้องขอเฮ็ดหยังเพื่อให้ทางรัฐซอยใช้อำนาจที่มีนี่จัดการ กับหน่วยงานราชการ ให้เขาเห็นความสำคัญของพี่น้องประชาชน กลับมาให้ผมเป็นคนดำเนินการเอง อันนี้ก็บ่ได้เป็นสสแล้วครับ ไอ้ส่วนที่ผมเว้ามานี่ มีอยู่อยู่ในตาราง กับบ่ได้เป็นครับ นี่ล่ะผมเลยว่าสสนี่ ตั้งแต่กี้เก่าก่อนเนี่ย คันมันได้เป็นแล้วมันหายหัว แล้วมันก็บ่มาบ่มาเห็นหัวประชาชน มันมาเว้าดีแต่ตอนที่มันอยากเป็น เดี๋ยวนี้ก็คือกัน ใหม่ๆนี่ ใน Facebook ของเฮาสิเห็นมันเด้งขึ้นมาสสผู้นั้นสสผู้นี้ เอ่อโดยเฉพาะในพื้นที่ของเจ้าของ เดี๋ยวนี้เจ้าสิไปกดเป็นเพื่อนหาก็บ่พ้อครับ ผมเห็นแต่สสก้าวไกลล่ะโทรไปยามใดก็ได้ยามนั้น พู้น ผมอยู่จังหวัดเลย ผมบอกว่าผมมีธุระนั่นธุระนี่นี่เด้อมาหาพี่น้องขอขอนแก่นแหน่สมัยเขาเป็นอนาคตใหม่ เขาก็ไปครับ ไปหาแล้วผมก็พาไปพบปะกับพี่น้องประชาชนนำเรื่องนั้นเรื่องนี้นำเสนอ แต่สมัยนั้นเขาเป็นฝ่ายค้าน เขาก็เลยบ่มีอำนาจอิหยังเขาพยายามซอยเต็มที่อยู่เขาบ่ได้เป็นรัฐบาล และมื้อนี้พอสสเขาออกไปในพื้นที่ ก็มีพวกตำรวจก็อรมนเด้ ไปตรวจเช็คบัตรประชาชนคนที่เขาไปหาเขา ข้าราชการก็เสย เออบ่สนใจ นี่แหละครับผมก็เลยออกมาเว้าว่า สสนี่เลือกไปแล้วบ่แม่นแล้วเลยเด้ เลือกไปแล้วบ่ให้มาเป็นนายเฮาเด้ เฮาต้องสามารถควบคุมกำกับ จี้ ให้เฮ็ด คือจั่งที่ตอนหาเสียง ที่ตอนเฮาได้ยิน ถ้าบ่เฮ็ดเฮาก็บ่เลือก ผมก็เลยว่าสสก้าวไกลนี่มันใช้ได้ มันบ่แม่นสสท่าใหญ่ เป็นแล้วมันบ่ทำโตเป็นนายคนเป็นแล้วมันบ่หายหัว ใน Facebook ใน YouTube หรืออิหยังต่างๆในโลกในไลน์เฮายังกดหาพูดคุยสนทนากันได้อยู่ตลอด แต่สสพรรคอื่นที่ผมเว้ามานี่ เออเจ้าหามันบ่พ้อดอกเดี๋ยวนี้เจ้าก็หาลองเบิ่งโลดกดใน Facebook ลองโทรคุยกันกับมันดู คันโทรคุยเดี๋ยวนี้ก็มีธุระเดี๋ยวนี้ล่ะ โทรคุยยามใดมีธุระติดประชุมเบิด การที่มาหาเฮาพูดคุยกันบ่มี มันบ่มาอยากมาคือตอนหาเสียงเด้เพราะตอนหาเสียงเฮาโทรไปมันรับสายปั๊บ แม่นมันรับบ่ทันมันก็โทรมา แม่นหยังพ่อแม่นหยังแม่แม่นหยังพี่แม่นหยังน้องโอ้ยเฮานี่ คือสิมีเป็นคนสำคัญของมันหลาย แต่พอมันได้เป็นแล้ว ความสำคัญของเฮาบ่มี ฉะนั้นด้วยประสบการณ์ที่ผมพบพ้อมาเนี่ยสสก้าวไกลเป็นสสที่คบได้ ถึงผู้ใดเป็นบ่ได้เป็นก็คบได้ ไปพูดคุยทักทาย ติดต่อกันได้ตลอด บ่ได้หายหัวไปทางใด นั่นล่ะผมก็เลยว่ามาเชียร์ก้าวไกล ไอ้คนที่มาบูลลี่ผมในอ่าเฟซผมเนี่ย พวกประเภทจั่งซี้เนี่ยผมสิกดออกออกไปเลย ผมสิบล็อกเลย กับบ่มาเว้าด้วยเหตุด้วยผลใช้คำหยาบคายนี่ผมก็ ลบออกจากการเป็นเพื่อนเลยถือว่า เจ้านี่บ่ได้รู้เรื่องของประชาธิปไตย เจ้ามีความชอบผู้นั้นเจ้าก็หลงใหลไปซื่อๆแต่บ่ได้ตรวจสอบประวัติเขา บ่ได้เบิ่งวิธีการทำงานของเขา บ่ได้เข้าใจในระบอบระบอบประชาธิปไตย พวกเพื่อนใน Facebook ของผมจั่งซี้ผมสิบล็อกออกเบิดเลย ถือว่า บ่มีประโยชน์มันบ่ได้แสดงความคิดเห็นต่าง ถ้าของเจ้าว่าเจ้าดีก็ต้องเสนอมาตัว เว้ามาคือจั่งผมเว้าแต่ผมเห็นว่าผู้นี้ดีก็ เอาเหตุผลมาเว้ากันสสนี่สิชื่นชมหรือตำหนิได้เบิดวิพากษ์วิจารณ์ได้เบิด พรรคการเมืองก็คือกัน บ่แม่นว่าสิไปชื่นชมเขาอย่างเดียว มันตำหนิได้สสก้าวไกลถ้าเฮ็ดบ่ดีก็ตำหนิได้ เฮาได้เป็นกาผู้กาเขาเขาจั่งได้เป็น เขาสอบเองบ่ได้คือครูคือคันคือข้าราชการเด้ เฮาได้สอบให้เขา เขาได้เป็นย้อนปลายปากกาเฮาเด้ ฉะนั้นเมื่อเฮาว่าเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยเฮาต้องสามารถควบคุมกำกับสสได้ ถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งมันทรยศเฮาเฮาก็ต้องด่ามันได้ บ่แม่นเป็นจั่งที่ผ่านมาครับ ไอ้เป็นจั่งที่ผ่านมาน่ะสอบตกเบิดครับ ถ้ามันบ่จริงใจต่อประชาชนแล้วอย่าคิดว่ามันสิจริงใจต่อชาติต่อแผ่นดิน เห็นบ่ติดคุกติดตารางตั้งหลายแล้วบ่ได้เป็นสสไปตลอดชีวิตเลยเพราะว่าประชาชนลงโทษนี่ก็เยอะแยะ ฉะนั้นผู้ที่ผมออกมาเว้ากับพี่กับน้องซุมื้อนี่ก็ เพียงแต่ว่า อยากให้พี่น้องคนไทบ้านเฮา ธรรมดานี่ล่ะเข้าใจ เพราะว่าการเมืองเฮาเนี่ยมันเกี่ยวตั้งแต่เกิดจนตาย ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ต้องไปเอาใบเกิดใบเกิดมาจากไสมาจากกฎหมายผู้ใดออกกฎหมายก็คือพวกสส มันเกี่ยวข้องกันบ่เศรษฐกิจบ่ดี ก็เกี่ยวกับสสกับนักการเมืองที่บริหารบ้านเมืองเฮ็ดให้เฮาไปยากมายาก การทุจริตคอร์รัปชันมันเกิดขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับการเมืองที่ควบคุม ดูแล ข้าราชการบ่ดี ฉะนั้น ไอ้สิ่งที่ผมมาเว้าผมเว้าจากใจ ที่เป็นไทบ้านตาสีตาสาธรรมดา สะท้อนปัญหาให้คน ที่เป็นนักการเมืองได้รับรู้รับทราบ ว่าประชาชนคนไทบ้านเขาคิดจั่งใด แม้นเขาบ่มีอำนาจ ตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์หรือเป็นคหบดี แต่เขาก็มีอำนาจอธิปไตยเป็นของเจ้าของ เฮ็ดให้สสอยู่ได้หรือสสอยู่บ่ได้ก็ย้อนปลายปากกาของพี่น้องประชาชน ฉะนั้น นักการเมืองทุกคนต้องวิพากษ์วิจารณ์ได้พรรคการเมืองคือกัน ถ้าเขายังเว้าหาเว้าถึงอยู่นี่บ่ว่าชื่นชมบ่ว่าตำหนิแสดงว่าเขายังสนใจเจ้าอยู่ บ่แม่นสิฟังแต่คำชื่นชมอย่างเดียวต้องฟังคำตำหนินำ แต่ถ้าเขาบ่เว้าหาบ่เว้าถึงเลยล่ะ แสดงว่าประชาชนเขาปิดประตูตายแล้วบ่สนใจเจ้าแล้ว โอกาสเจ้าสิได้เป็นสสบ่มีทางครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามสวัสดี